เราดูที่นี่นะคะ ครูจะสอนการเชื่อมเสียงนะคะ การเชื่อมเสียงเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวข้างล่างมีตัวสะกด แล้วตัวข้างบนตรงนี้เป็นอีอึง เสียงข้างล่างจะเชื่อมขึ้นไปข้างบน โอเคไหมคะ อย่างเช่นที่ตอนแรกมันเป็นชิป แล้วก็แอใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเชื่อมกันจะกลายเป็นชิป 집에 그치? 이렇게 가고 하고 กลายเป็น 집에 อย่างนี้นะคะ โอเคไหม ต่อไป 학교에 이거 받침 없으니까 그래서 학교에 그냥 학교에 가요. 오케이. 또 여기 공원 이거 니은 있어요. 니은 ขึ้นไปเชื่อมกับตัวอะไรคะ ตัวนี้กลายเป็นอะไรคะ ออกเสียงว่า 공원 내 โอเคไหม อันนี้ขึ้นไปอย่างนี้ ตัวนี้ออกเสียงเป็นแน่ 공원에 โต 이거 여기 시장 ตัวอีอึงออกเสียงเป็นงองูเป็นตัวสะกด จะขึ้นไปเป็นเสียงแง่그치? 시장에 가요. 또 이제 여기부터 놀 여기 있어요. 놀 근데 여기 이응 있어요. 그래서 리을가 여기 올라갈 거예요. 그래서 놀 원래 놀인데 그래서 놀을 하지 말고 놀이터예요. 놀이터 เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตัวนี้โนลมันมีรีอึลเป็นตัวสะกดก็จริง แต่ว่ารีอึลเอาขึ้นไปที่นี่ เวลาเราออกเสียงเร็วๆจะเราจะออกเสียงแค่โน ตัวรีอึลที่นี่มาอยู่ที่นี่ละ ตรงนี้นะคะ กลายเป็นโนริโท โนริโทเอ 가요 โอเค 또 여기 또 수영장 อันนี้เป็นเสียงงองู ขึ้นไปที่นี่ เป็นยังไงคะ 수영장에 가요 โอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะตัวนี้นะคะ เวลาครูบอกใช่ไหมครูบอก 놀이터 어디에 가요? 놀이터에 가요 แต่ว่าเวลาเราเขียนนะคะ เราได้ยินมันเป็น 놀이터 ส่วนมากเด็กทุกคน 놀이터 อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราได้ยินเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่เวลาเขียนให้เราจำไว้ว่า ตัวรีอึลตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีอึง ขึ้นไปเป็นโนรีเทอโอเคไหมคะ อันนี้เป็นวิธีการจำนะคะ จำแล้วก็เอาไปใช้นะคะ โอเค